Hello.
ขอต้อนรับคุณช่าเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองครับผม
อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณช่านี่น่าจะเพิ่งเคยมาเล่าให้เราฟังครั้งนี้ครั้งแรก
เพิ่งเคยค่ะแต่ว่าแบบทางเพจอื่นก็ไปเล่าไว้เยอะเหมือนกัน
ไปเล่าไว้เยอะเหมือนกันวันนี้จะมาเล่าเรื่องราวให้เพจนี้ฟังบ้าง มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะเรื่องราวของคุณช่าที่บอกว่าเป็นเรื่องที่ชื่อว่าหอพักหญิงหลอน ฮัลโหล
ค่ะ อ่าฮะ
<laughs> คุณจ้าได้ยินผมไหม
ได้ยินค่ะได้ยิน
ชัดนะโอเคหอพักหญิงหลอนอันนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณช่าเองหรือเปล่า
ตัวเองเลยค่ะแบบโอ้ย <laughs> ตอนนั้นเจอกับเพื่อนค่ะสองคน
ฮะผ่านมากี่ปีแล้วว่า
เพิ่งไม่กี่ปีนี้เองค่ะประมาณ4 ปีได้
หอพักนักเรียนเหรอนักศึกษาหรือว่าหอพักของคนทำงาน
อ่าเป็น หอพักคนทำงานค่ะเป็นหอพักของราชการค่ะเป็นศาลของฝั่งธนบุรี
มา
ค่ะเป็นหอพักหญิงเท่านั้นด้วย
ฟัง เป็นหอพักหญิงเท่านั้นอันนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณช่าเองเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ค่ะ
ฮะอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละ
ในกรุงเทพเลยค่ะกลางวันแสกๆเลย
กลางวันแสกๆด้วยอ่ะอุ้ยอยากฟังและมาเลยดีกว่าครับเรื่องราวเป็นมายังไงครับคุณช่า
ค่ะ ก็คือตอนนั้นถ้าไปทำธุระเกี่ยวกับสัมมนางานที่แถวเมืองทองอะนะคะ
ครับ
และทีนี้เนี่ยมันดึกมากคืองานเนี่ยกว่าจะเสร็จอะมันโหตี 3แทบไม่ได้นอน
อืม
ก็เลยบอกเพื่อนเฮ้ยแกเราไม่ไหวอะมารับหน่อยได้ไหมตอนนั้นชาไม่มีรถ
อืม
เพื่อนก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวให้ไปนอนหอใกล้ๆแถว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 นี้ละกันอะไรเงี้ยก็ซึ่งเป็นหอมันที่ทำงานอยู่ใกล้ๆกัน
อ่าฮะ
ค่ะเสร็จแล้วเนี่ย พอเพื่อนมารับเราก็ด้วยความง่วง
อืม
ขนของขึ้นรถเพื่อนเสร็จเราก็ไม่รู้แล้วว่าเพื่อนจะพาไปไหนก็ให้เพื่อนพาไปอ่ะหอก็หอเพื่อนก็ขับรถไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนั้นก็ปลุกชาแบบเฮ้ยถึงแล้ว
อืม
ดูดิสวยเปล่าหอ <laughs> เปิดลืมตาวาบมาเดี๋ยวปุ๊บแบบ โอ้โห
เป็นไงครับ
มันมีอ่ะพี่คือความรู้สึกเราอ่ะมันมองตาเปล่าอ่ะมันไม่เห็นนะแต่มันรู้สึกเลยซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างข้างหน้าเราอ่ะดอกแรกเลย
อ่า อืม
ต้นไทรค่ะพี่ ต้นเบ้อเร่อเลยที่มันไปจอดอยู่เนี่ยเป็นต้นไทรใหญ่มากแบบหลายคนโอบอ่ะแล้วมีย้อยย้อยย้อยลงมาแล้วลมเนี่ยแบบพัดแรง
อ่า พัดปิวอ่าฮะ
ใช่ถ้าก็เอาแล้วไง
ผมถามหน่อยคุณช่าอันเนี้ยไม่ใช่หอคุณช่าเป็นหอของเพื่อนใช่ไหมฮะ
เอาของเพื่อนใช่ค่ะ
คุณช่าไม่รู้จักสถานที่นี้เลยเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่รู้จักมาก่อนเลย
หลับมาตลอดทางตื่นขึ้นมาปุ๊บเจอลักษณะแรกที่เจอคือเจอต้นไทรเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะป้าบมาก่อนเลยต้นไทรก่อนเลยค่ะ
อ่าฮะ
คือแบบแล้วลมมันพัดด้วยนะคะพี่แบบหุยแล้วตอนนั้นฝนมันจะตกมันบรรยากาศมันได้มากพี่
มันมาหมดทุกอย่างทุกอย่างมันเป็นใจมาก
มันมาหมด
ผมถามลักษณะของหอหน่อยว่าคือเป็นเหมือนแฟลต มีอยู่ประมาณ 4-5 ชั้น
อ่า ใช่ค่ะประมาณแฟลตแล้วก็จะตรงกลางจะเป็น บันไดทางขึ้นค่ะข้นไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นอยู่ตรงกลางแล้วรถเพื่อนเนี่ยจอดอยู่
อือึหือ ความเก่าของแฟลตนี้เป็นแบบไหน
อุ้ยเอาเป็น10กะโหลกเลยค่ะพี่
10กะโหลกคุณอาจจะนึกถึงแบบนี้ได้คือเหมือนประมาณว่าแฟลตแบบ ของราชการอะเนาะที่อยู่กันมาน่านมากละ
ใช เหมือนกับ
30ป
เพื่อนเคยบีอกอะค่ะว่าใช่อันเนี้ยสร้างมาประมาณ30กว่าปีได้เพราะว่า
อะไรอย่างเงี้ยอืม ครับ
ตอนแรกอะยังไม่ใช่แฝดศาลเนี่ยมาสร้างทีหลังตรงนี้เนี่ยเป็นร้างมานาน
อืม อือหือ
แล้วทีนี้เนี่ยทางอะใช่ร้างค่ะเป็นแฟลตร้างคือไม่มีคนอยู่เพราะเฮี้ยนตอนแรกเพื่อนไม่ยอมบอกนะคะอันนี้คือมาเฉลยเอาตอนกลับบ้าน
ล้างด้วยเหรอ อือหือ ครับ ครับ
พอเฮี้ยนแต่ตอนแรกถ้าเราไม่รู้โอเคก็ขึ้นไป
อืม อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยเราก็สังเกตซ้ายขวามันไม่มีคนเลยอะค่ะกลางวันแสกๆเนี่ย
อืม ครับ
ไฟก็เสียตรงนั้นก็เสียไอ้นั่นก็เป็นเขม่าวดำพอทีนี้เนี่ยตอนเราเดินขึ้นไปใช่ไหมคะขวามือสุดจะเป็นห้องริมสุดเนี่ยเรารู้สึกแล้วเฮ้ยมันเหมือนมีอะไรสักอย่างเฮ้ยแต่ไม่มองดีกว่าเราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆชั้นสองลากกระเป๋าขึ้นไปกับเพื่อน
อืม อืม
เพื่อนมันก็นำไปเราก็เดินตามหลังด้วยความสโลสเลงงเงียนะคะพอขึ้นไปชั้นสองเนี่ยเราจะหันหน้าออกไปออกจากแฟลตและ
ครับ
หันไปทางต้นไทรค่ะ
อือหืออือหือ
แล้วทางซ้ายเนี่ยจะเป็นแถบอีกแถบหนึ่งของหอพัก
หอจะถูกแบ่งเป็นสองฝั่งก็คือขึ้นบันไดบันไดอยู่ตรงกลาง
เสร็จ ใช่เป็นสองฝั่ง
อือหือ
ใช่ค่ะแบบอยู่ตรงกลาง
ครับ
ทางซ้ายเนี่ยถ้าเห็นแบบ มันมีผู้หญิงอะค่ะอยู่ห้องสุดท้าย
อืม
แล้วแบบคือเขาก็แหย่ยิ้มอะแบบ
ผู้หญิงสยะยิ้ม
เอ้ย ใช่ค่ะเขาชุดแบบ คือเหมือนเขาเปียกน้ำถ้าจำได้ว่าสีอะไรนะมันนานมากแหละแต่จำได้ว่าเขายิ้มได้น่ากลัวมากแล้วเขาชุดเปียกน้ำอะค่ะ
อืม ครับ
อ่าฮะแล้วทีเนี้ยแบบถ้าก็อุ๊ยไม่มองดีกว่าไม่รู้ใครอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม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 
พยายามรีบเข้าห้องเพื่อนห้องอยู่ติดกับทางขึ้นพอดีอะค่ะเพื่อนก็ไขประตูเราก็ไม่มองละไปดีกว่า
ครับ ไม่แล้วตอนนั้นได้บอกเพื่อนไหมเฮ้ยมึงอะไรวะ
สักพักหนึ่ง ไม่บอกค่ะ
ไม่บอกแต่เราเห็น
ไม่กล้าบอกใช่เห็นค่ะ
อ่าฮะ ครับ
พอโอ้ยเห็นอย่างนี้ประจำแล้วเสร็จ ไอ้ห้องเพื่อนเนี่ยก็ดันอยู่ตรงกับต้นไทรพอดี
อืม
ไทรชั้นสองใช่ค่ะโหแล้วแบบพอมองออกไปนอกมันปิดห้องเพื่อนอะ มันแบบโอ้โหมันคือมันครึ้มมันมืดมันแบบมาคูมากอ่ะพี่เจแบบโอ้โหนี่มันห้องมันอันเนี้ยถ้ารู้งี้จะไม่มาจริงๆยอมใจ
ครับ อ่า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  ครับ
โอเคเราก็เข้าไปวาบแรกในห้องนะคะพี่มันก็เป็นห้องที่ไม่กว้างมาก
อ่าฮะ ครับ
พื้นเนี่ยก็ปูด้วยเสื่อน้ำมันนะคะ
อืม
แต่เสร็จเนี่ยซ้ายมือมันก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเก่าๆตู้หนึ่ง
ครับ อืมอืม
แล้วก็พอ เดินตรงไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็นบานเกล็ดแล้วก็เป็นประตูเล็กๆออกไปข้างหลังไว้เป็นเทเลสแบบทำอะไรข้างหลังเงี้ยค่ะ
ไว้ตากผ้าไว้อะไรก็เถอะอา
ประมาณนั้นค่ะพี่แล้วตรงช่วงตรงนั้นก็จะเป็นที่นอนที่ติดอยู่กับประตูข้างใน
ครับ อืม ห้องน้ำอยู่ข้างหลังเหมือนกัน
แล้วก็มีแอร์เพดาน
อือฮึ
ใช่ค่ะห้องน้ำอยู่ปลายเท้า
ครับ
อยู่ข้างข้างๆกับตู้เสื้อผ้า
อืม
ใช่ แล้วทีนี้เนี่ยประมาณว่า ก็จะข้างหลังตรงสมมุติว่าเป็นที่นอนใช่ไหมคะแล้วบนหัวนอนเราอะค่ะ
ครับ
จะเลยไปอีกประมาณ3 เมตรจะมีโต๊ะเขียนหนังสือตัวหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะตรงนั้นเนี่ยก็โอเคก็นั่งกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีทีวีอยู่หน้าห้องน้ำ
อืม ครับ
ค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือถ้าก็มาถึงปุ๊บก็บอกเออง่วงขอนอนก่อนนะอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าได้ได้งั้นเพื่อนก็เลยประมาณว่าขอออกข้างนอกไปซื้ออะไรกินก่อนเนี่ย
อืม
หิว
ครับ
มันก็เลยล็อกประตูออกไปถ้าก็โอเคนอนก็ได้เพราะง่วงมากไม่สนใจอะไรแล้วไอ้สิ่งที่เห็นก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ยตาฝาดเบลอมั้ง
อะฮะ ถือว่าอยู่ในห้องแล้วแล้วกันเอางี้เลยแบบว่าเออช่างมันไอ้ส่วนข้างนอกอืม
ก็เอาเลยแบบ ใช่ อยู่ในห้องแล้วใช่ฉันรอดแล้ว
ครับ
<laughs> ที่ไหนได้ค่ะพี่พอหัวลงหมอนไปปุ๊บหลับตาปั๊บ
ครับ อืม
ภาพผู้หญิงคนนั้นอะ คือยิ้มอยู่เหมือนเดิมอะค่ะ
ยิ้มอยู่ตรงไหน
ยิ้มแบบ ยิ้มอยู่ที่เดิมอะค่ะแต่คราวเนี้ยมันมืดค่ะพี่มันไม่ใช่หน้าห้องละมันเหมือนเป็นห้องมืดๆอะ แล้วแบบเขาก็สยะแบบยิ้มสยะแบบหนูก็พูดไม่ถูกสยะน่ากลัวน่ากลัว
อ้อ
แล้วตัวเขาก็เปียกนะตาเขาแบบเหมือนอาฆาตแค้นเราจ้องมาที่หน้าอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ถ้าก็ยังไม่ใช่แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยพ่อแบบ
อืม
สะดุ้งจะตื่นก็ตื่นไม่ได้แล้วพี่ตาอะลืมได้ครึ่งเดียวปึ๊บเอาแล้ว
อาครับ
เสียงที่หูอ่ะ
อืม
เวลาชาโดนผีอำนะทุกครั้งถ้าจะจำได้เลยมันจะขึ้นมาดัง
อืมๆๆ
เหมือนเสียงทีวีเวลาเปิดเป็นคลื่นนะคะไม่รู้ใครเคยเป็นไหมมันจะวิ่งอย่างนี้อยู่สักพักหนึ่งแล้วหูเปิดแล้วหูอื้อแต่จริงๆไม่อื้อ
อะฮะ อืม
แต่ตามันจะลืมในครึ่งเดียวปุ๊บถ้านอนตะแคงหันหน้าออกไปทางไอ้โต๊ะที่เขียนหนังสือที่ชาบอก
ครับ
เสร็จนะคะไอ้ประตูเนี่ยมันก็ไม่มีเสียงเปิดแต่มันมีเสียงเท้าค่ะ
อืม
ค่อยๆเดิน
อือฮึ
เท้าเปล่าเลยค่ะนึกออกไหมคะพี่เจเวลาพื้น
เดินที่พื้น เหยียบกับเสื่อน้ำมัน
เป็นเสื่อน้ำมันใช่มันจะดังแคบ
ครับ
แคบ แคบมา
อืม
และ เท่านั้นไม่พอค่ะพี่มันดังมาจากประตูนะมันค่อยๆแคบมาหาท่าแคบ
ครับ อืม
มากันสี่คู่สี่ขาค่ะพี่สองคู่เลยมากันสองคนค่ะ
มากันสองดวงวิญญาณ
แม่นเลยอะแบบ ใช่ค่ะมากันสองดวงวิญญาณแล้วถ้าแบบนอนเฮ้ยใครอะ
อา
ไม่ใช่แล้วมั้งเพื่อนก็ยังคงไม่มาไม่น่าจะใช่แต่ทำไมเราขยับไม่ได้อะไรเงี้ยก็นึกในใจ
อา
โดนละ
กูโดนแล้วอา
โดนละ โดนละแต่ทีนี้ก็คือพยายามจะลืมตาอยากเห็นแล้วมันคืออะไรใจนึงก็กลัว
อืม อืม
แต่ก็แบบเฮ้ยท้องนู่นท้องนี้ท้องนั่นมันก็ไม่ไปเว้ยแล้ว ได้ยินเสียงเขาคุยกันค่ะพี่
อืม
อยู่ๆเขาคุยกันแบบเสียงดังเหมือนเวลาเราคุยในห้องน้ำก้องๆอ่ะ แบบ ผู้ชายค่ะเสียงดังมาก
อา เป็นเสียงผู้ชาย
แบบ โหใช่ค่ะเสียงผู้ชายดังมากแต่ว่า
อา
มันไม่เป็นภาษาคนนะคะ
ครับ
มันเป็นเหมือนภาษาอะไรสักอย่างที่แบบไม่สามารถเข้าใจได้อะและอีกคนนึงก็เป็นผู้หญิง
อืม ก็เป็นภาษาเดียวกันพูดเอาอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
เขาพูดกันอย่างเงี้ย ใช่ อะไรก็ไม่รู้อะพี่แบบมันเป็นภาษาที่
เหมือน
ฟังแล้วมันแบบ
เหมือนคนเป็นใบ้พูดไหม
แปลกๆไม่ค่ะเหมือนเขาพูดเป็นภาษาเขาเลย
ไม่ใช่ไหมเหมือนพูดเป็นภาษา อะฮะ
ใช่ค่ะแบบเฮ้ยเสียงดังมากด้วยแล้วไม่ใช่แบบโอ้โหดังแบบลั่นหูเหมือนตรงใจจะให้หนูตื่นอะ
อืม
เป็นหนูตื่นไม่ได้ไงตอนนั้นคือแข็งมากแล้วเราก็พยายามแบบจะลุกจะลุกมันลุกไม่ขึ้น
ครับ
กั้นหายใจก็แล้วอะไรก็แล้วอะไรเงี้ย
อืม อือฮึ
มันก็ไม่หายสักทีเนาะ
ครับ
เขาก็ยังคุยกันอยู่
อือฮึ
สักพักเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ตอนนั้นถ้าเป็นแต่งงานอยู่ฉะเชิงเทราแล้วถ้าเป็นรูปหลวงพ่อโสธรก็เลยพกรูปหลวงพ่อโสธรนี่แหละติดตัวไว้
ครับ อืมๆๆ ครับ
ไอ้ช่วงจังหวะที่เรารู้สึกว่าเรากั้นหายใจจนเราจะไม่ไหวแล้วเราไม่หลุดอ่ะ
อืม
มันก็แบบภาพหลวงพ่ออะค่ะวาบขึ้นมาเป็นเหมือนทีวีอะค่ะวาบขึ้นมาเป็นหลวงพ่อทั้งโบสถ์เลยค่ะมาแบบเป็นภาพปุ๊บขึ้นมาผ่านขึ้นมาปุ๊บ
วูบ อืม
ถ้าดีดขึ้นมาแล้วเสียงหายหมดเลยค่ะคือ
ครับ
ลุกขึ้นนั่งตาตื่นเลยอะแบบ
อืมๆๆ
ควานหาของเฮ้ยใครใครอยู่ตรงไหนเลยเพื่อนเหรอเพื่อนไม่ใช่ไม่มีใครเลยคือเงียบมาก
ครับ
สรุปก็คือไม่มีใครเลยอะค่ะพี่เจตรงนั้นอะ
อืมอืม
ก็เลยเอ้ย ไม่ใช่แล้วถ้านอนไม่ได้แล้วพอเป็นคนที่นอนกลางวันเราเจอทุกทีครั้งนี้เนี่ยแรงสุดคือตอนเนี้ยแหละ ไม่ไหวอยู่คนเดียว
ครับ
เสร็จแล้วทีนี้อ่ะ เพื่อนมาค่ะข้าก็ถาม แก ห้องแกมีอะไรเปล่าอ่ะ
อืม
เพื่อนบอกทำไม ไม่หรอเจออะไรหรอบอกแก เสียงเท้าอ่ะจะนอนไม่ได้เลยอ่ะมีคนเดินมาแล้วคุยกันเสียงดังเลยเพื่อนก็บอกว่า อีกแล้วหรอเพื่อนบอกอีกแล้วหรอ
อีกแล้วเหรอ เออใช้คำว่าอีกแล้วเหรอ
ใช่เพื่อนบอกอีกแล้วหรอ
อะฮะ ครับ
แล้วเขาบอกอ้าวคืออะไรอีกแล้วหรอบอก แม่เพื่อนนะคะเขาก็มานอนบ่อยๆแต่แม่เพื่อนเขาจะเจอตอนกลางคืนคืออย่างเงี้ยเลยค่ะมานอนปุ๊บได้ยินเสียงเดินมาละแต่ไม่เคยได้ยินเสียงคุยนะคะแต่แค่แบบเดินมาไกลๆเหมือนมามองว่าทำอะไร
อืม
กันหรอใครมานอนหรออะไรแบบเนี้ยแล้วแม่เขาก็จะตื่นแต่ไม่โดนอำแต่ของท่านี่โดนแล้วเพื่อนบอกโหของแกนี่โดนเสียงด้วยเหรอบอกเออดิอยากโดนไหมล่ะก็พูดกับมันอย่างนี้นะ
อืม ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บก็ขำๆกันไปก็ไม่มีอะไรก็นึกว่าเฮ้ยจบแล้วมั้งคงไม่มีอะไรแล้วเรื่องตื่นเต้นจบฉันจะไม่นึกถึงว่ามันคงแบบผีอำแหละไม่เป็นไร
อืม อืม
ที่ไหนได้พี่พอข่าวในพระราชสำนักมา
ทำไมครับ
ที่จะห้องน้ำพี่ชาบอกได้ไหม แล้วก็ตู้เสื้อผ้า
อา
ไอเนี่ยแล้วก็โต๊ะเขียนหนังสือ
ครับ
โอเคถ้าเราไปอาบน้ำปุ๊บ เพื่อนก็นั่งดูทีวีอยู่ข้างหน้าทีวีแล้วถ้าอาบน้ำออกมาไอตู้เสื้อผ้าเก่าๆของเพื่อนเนี่ย
อืม
เหมือนมันเปิดล้อถ้าเปิด เฮ้ยมันเปิดมันทั้งที่ไม่มีลมนะพี่
ครับ
มันเปิดแบบเหมือนมีคนออกจากตู้เสื้อผ้ามาแล้วมาหาท่าคือถ้าเดินมันจะติดกับตู้เสื้อผ้าห้องน้ำติดกับตู้เสื้อผ้า
อืม ครับ
มันก็แอดออกมาแล้วทำให้ท่ามองเข้าไปในตู้เสื้อผ้า
อืม
สิ่งที่ท่า เห็นในตู้เสื้อผ้าคือท่าไม่กล้ามองเลยไม่รู้ว่าคืออะไรแต่รู้ว่ามันต้องมีแต่ไม่มองเพราะกลัว
อืมอื อๆๆๆๆ
ก็เลยช่างมันให้มันเปิดไปคาวแค่แหละแต่คือแจ้งมันไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ไป
ครับ อะฮะ
สักพักหนึ่ง ก็มันนั่งเป่าผมหน้าพัดลม ไอ้เพื่อนก็นั่งดูทีวีกินขนมอยู่ตรงข้างหน้าโต๊ะเขียนหนังสือ
อือฮึ ครับ
อยู่ๆอะค่ะมันมีแก้วกระบอกน้ำ ที่วางอยู่บนโต๊ะ ตอนแรกอะมันห่างกับเพื่อนอะประมาณ2 เมตรได้
อืม
ซึ่งจริงอะถ้ากระบอกน้ำอะมันจะตกอะพี่มันก็ควรจะตกแบบตกอยู่จุดแถวๆนั้นใช่ไหมคะ แต่คราวนี้กระบอกน้ำอะมันปามาที่เพื่อนนะคะ
มันถูกโยนมาจากไหน
มันปามา อะไรนะคะ
มันถูกโยนมาจากไหน
มันถูกโยนมาจากไอ้โต๊ะเขียนหนังสือค่ะที่ห่างจากเพื่อนประมาณ2 เมตรอะมันนั่งหันหลังให้
อันนี้คือ มองเห็นเลยว่ามันลอยมาอย่างเงี้ยเหรอ
คือมันจริงๆอ่ะไม่เห็นค่ะพี่แต่คือเพื่อนอ่ะมันวางกระบอกน้ำมันรู้ว่ามันจะวางนี้ประจำแต่ทีเนี้ยคือ
ครับ
เสียงแก้วมันตกดังก้องแล้วมันตกข้างหลังเพื่อนนะคะพี่ซึ่งถ้าเกิดว่ามันจะตกจริงมันควรจะไปอยู่ตรงโต๊ะอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันตกข้างหลังเพื่อนแล้วคือหนูกับเพื่อนอ่ะก็หันไปเฮ้ยอะไรตกวะ
อืมๆๆ อืม อืม
ไอ้เพื่อนมันก็ ชูแก้วมาให้ดูว่าเป็นแก้วน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
อ้าวแกทำอะไรอะไรเพื่อนมันก็บอกว่าเฮ้ยสงสัยมันหล่นมั้ง
อืมๆๆมองโลกในแง่ดีอยู่อืม
มันก็แกล้งพูดสงสัยมันหล่นมั้ง ใช่พยายามโอ้ตอนนั้นหน้าเสียแล้วพี่หนูกับมัน
ครับครับ
น่ะหน้าเสียคนแรกเลย
อืม
แล้วหนูก็คือก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็พยายามอะนะ
ครับ
แล้ว ก็นั่งดูทีวีต่อ
อืม
ไอ้เพื่อนก็คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ทีวีพี่จากเปิดดังๆตื้อตื้อตื้อข่าวยังไม่ว่าสองดังดังอยู่นะ มันเบาพี่ มันเบา
มันลด volume เอง
ใช่ค่ะแต่ว่าหน้าจอของทีวีอ่ะมันจะไม่มีขีดตืดๆลบนะคะมันเสียงมันเบา
เวลาเรากดรีโมต เออแต่นี่คือเสียงเบาไปเอง
ใช่ไม่มีว่ากดรีโมท
อา
เสียงเบาไปเองค่ะ
ครับ
เบาไปเองจนเพื่อนมันก็เอารีโมทมาใหม่
อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นมันก็จะมีเส้นขึ้นตืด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 อ่ะดังใหม่
อืม อะฮะ
สักพักมันก็เบาอีก
เบาอีก
ใช่ ถ้าก็มองหน้าเพื่อน เฮ้ย ด่านรีโมทแกหมดเปล่าวะ
อาอา
มันก็บอกเฮ้ยไม่นะมันจะหมดแต่มันจะมาเบาอะไรตรงนี้อ่ะเป็นที่ทีวีมั้งอะไรอย่างเงี้ยละมั้งกันไปก่อน
เออ ครับ
สักพักเท่านั้นแหละ อ่ะตาก็ ดูทีวีไม่สนใจไม่สนใจตอนนั้นใจเสียละ
อืม ครับ
นางไปแกล้งไม่สนใจ
อืม
ตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดคุยกันคิกคักสักพักหนึ่ง เพื่อนนั่งอยู่ข้างหลังมันมีเสียง เฮ้ยอย่างเงี้ยพี่
เฮ้ย
เสียงผู้ชาย
อย่างเงี้ยเหรอ อะฮะ
ใช่ ผู้ชายอ่ะมันตะโกนใส่หัวเพื่อนเลยอ่ะ
อา อา
ดังลั่นแล้วดังกว่าที่ชาตะโกนอีกอ่ะ
อา
จนไอ้เพื่อนอ่ะหน้าเปลี่ยนสีเลยแล้วหันควับไปแล้วหันไปมองว่าใครวะ
ครับ
แล้วเพื่อนอ่ะก็คือนั่งแบบหน้าเปลี่ยนสีแล้วคือหน้ามันตรงอ่ะปกติคนเราถ้ามันตกใช่ไหมมันจะต้องลอกแรกมาหาชาเลยหน้ามันตรงเหมือนกับคนช็อกอะพี่
อืม อืมอึ้งเงี้ย
เหมือนคนช็อกอะ
ครับ
มันเฮ้ยอย่างเงี้ยแล้วเราเฮ้ยเลยวะ ไม่ใช่แล้วเสียงมันมาจากข้างหลังเลยจากสายตรงที่แก้วมันตกอะค่ะพี่
ครับครับ
เหมือนประมาณว่าแบบเอ้ยไม่สนใจผมหรออะไรเงี้ย
อืมอืมทำขนาดนี้แล้วยังจะไม่สนใจกูมีตัวตนนะกูอยู่นี่นะเว้ยเฮ้ย
หรือเปล่า ใช่ พี่
อย่างงี้อือฮึ
เขาร้องอย่างนั้นน่ะเราก็ เราก็ เฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้งอย่างเงี้ย
อา
เพื่อนบอกแก เฮ้ยยังไงไอ้เพื่อนมันก็หน้าตึง นี่อะไรหรอก
อืม
ที่ห้องข้างคงพาสามีมาคงทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
อาอาจจะโวยวายกันหน่อยแบบเฮ้ยมึงอะไรอย่างงี้อืมอะฮะ
จะโวยวายกันใช่เราก็เลยบอกว่า
ครับ
อย่างนั้นนะแน่นะแน่นะ
อืม อืม
ใช่เพื่อนมันก็ ไม่มีอะไรหรอกนอนเถอะนอนปิดไฟนอนเลยค่ะปิดทีวีปิดหมดเลย
ครับ
ตั้งพอคืนนั้นปุ๊บชานอนไม่ได้เลยค่ะตาค้างเหมือนคนกินกาแฟเข้าไปตาค้างเติ่งเลยกลัวมาก
อืม นี่ยัง นี่ยังจะกล้านอนห้องเขาอีกเหรอ
มันไม่รู้จะไปไหนอะพี่เจ
อะฮะๆแล้ว
ก็
นอนไม่ได้คืนนั้น
นอนไม่ได้ค่ะพี่ไอตรงปลายเท้าอ่ะ
ครับ
มันเป็นตู้เสื้อผ้าไงคะอีแอดอ่ะ
อาที่มันแอดเปิดมาอะฮะ
นั่นแหละ ใช่
อา
ไอเพื่อนมันก็เอาเท้าอะค่ะเตะตั้งเข้าไปทีนึงแล้วนะ
อา
พอจะนอนมันก็แอดออกมาอีกไอเราก็บอก ใส่มันเก่าช่างมันเถอะให้มันเปิดได้สนใจมันเลย
อะ ฮะ ครับ
หันหน้าหนีเข้ากำแพงค่ะวินาทีนี้หนูไม่เอาแล้วต่อให้นอนไม่หลับผมก็คุมโปงอะ
อืม
จนแบบประมาณตีสามได้มั้งก็คงจะหลับ
ครับครับ
อ่ะนะเพียงจริงไม่ไหว
อืม
และทีนี้พอตื่นมาตอนเช้า
ครับ
ไอ้เพื่อนก็ไปส่ง
อือฮึ
ด้วยรอยยิ้มเปื้อนหน้ามาก
อะฮะ
ถามแกเล่ามาเดี๋ยวนี้นะที่นี่มีอะไร
อา
มันบอก
แล้วเขาว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขับรถก่อนเดี๋ยวไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ไม่กล้าเล่าณสถานที่นั้น
มันไม่กล้าเล่าตรงนั้น
อืมๆๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วพอขับรถไปเพื่อนเล่าบอกว่า ดอกแรกเลยถ้าบอกเขาว่าเนี่ยขึ้นไปนะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะตัวเปียกน้ำสยะยิ้มอยู่ทางซ้ายมือ
อืม
เขาบอกว่า อ๋อเคยมีคนงานคนหนึ่งก่อนที่จะเป็นตึกร้างเนี่ยคนนี้เฮี้ยนมาก
ครับ อืม
คือเขาว่าผูกคอตายในห้องน้ำไม่รู้ว่าเพราะ
อื้อฮื อ
ว่าท้องหรือว่าถูกข่มขืนอะไรยังไงมันก็นานแล้วเนาะ
อืม
แต่ทีเนี้ยใครที่แอบพาผู้ชายมาขึ้นหอหญิงเนี่ยเจอทุกคนผู้หญิงคนนี้จะตามไปเคาะประตูตามไปเข้าฝันบางคนก็โดนอำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
จนอยู่ไม่ได้ยังไงก็ต้องเอาผู้ชายออกไม่ให้ผู้ชายอยู่
อืม
อันนั้นที่เจอแล้วหนึ่งคน
ครับ
โอเคได้คำตอบ
อืม
พอต่อมา
ในห้อง
ในห้องไอ้ตู้เสื้อผ้า
ครับ
บอกว่าแกและตู้เสื้อผ้ามันเสียหรือมันเปิดเองหรือมันเป็นอะไรวะแกทำไมไม่ทำให้มันดีๆรู้ไหมนั่นสยองเพื่อนก็บอกว่า
อืม
แก ฉันอยู่ทุกวันเนี้ยฉันชินละรู้ไหมครั้งหนึ่งอ่ะเพื่อนมันบอกว่ามันเคยมันแอดอย่างนี้เหมือนกันแล้วมันก็มองเข้าไปมันเห็นผู้ชายอ่ะใส่ชุดซาฟารียืนอยู่ในตู้
อืม อืม
มันบอกว่าแทบช็อกอ่ะอยู่หอไม่ได้ไป3 วัน
อ่ะแล้วเขาตอบคำถามไหมว่ามันคืออะไรชุดซาฟารีในตู้เนี่ย
เขาบอกไม่รู้ค่ะเพราะตู้นี้เป็นตู้เก่าที่มากับตั้งแต่ก่อนที่เพื่อนจะย้ายมา
อ๋อ
ก่อนหน้านี้จะมี
คือที่หอพักแห่งนี้มันมีเฟอร์นิเจอร์ให้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะเขามีเฟอร์นิเจอร์ให้อยู่แล้วซึ่งก่อนจะมาเป็นหอพักราชการเนี่ยก็เป็น
ครับ
คล้ายๆเป็น แฟลต ให้เช่าด้วยอะค่ะ
อือฮึอือฮึ
แล้วตอนหลังมันร้างก็เลยทางนี้เขาก็เลยประมูลได้มา
ครับ
ทางราชการ
อือฮึ
ค่ะ แล้วเพื่อนมันก็บอกมันก็เจออย่างเงี้ยเจอประจำจนกระทั่งรู้สึกว่าในห้องเนี่ยนอนไม่ได้ก็เลย
อืม อืม
เอาพวกของไหว้อะค่ะที่เป็นกระทงอะไรเงี้ย
ครับ ไปไหว้
ไปไหว้ที่ข้างหลัง
อืม
ที่เป็น terrace อะค่ะ
ครับ
มันเป็นแอร์
อืม
ใช่เป็นพัดลมแอร์ข้างหลังเพื่อนก็ไปไหว้แล้วบอกแล้วเป็นไงไหว้แล้วดีไหมอะ
อือฮึ อืม
บอกเออมา ตะกายทุกวันเลยได้ยินเสียงเล็บเนี่ยขูดกับไอ แอร์ทุกวันเลย
อะ
จนนอนไม่ได้
ฮะ ครับ
เลยบอกแล้วแกทำบุญไหมแกทำบุญให้เขาไหม
อืม อืม
มันบอกไม่อะไม่เคยทำอะอย่างเงี้ยก็สนุกดีเพื่อนพูด
อืมๆผมอยากเจอคนนี้จังเลยอะ <chuckles> อะฮะ
ก็บอกอย่างนี้ก็สนุกดีบอกแกแค่หลังแกอย่าพาจนบ้าอีกนะ
อาแล้วเสียงผู้ชายผู้หญิง
แล้วเสร็จพอ เสียงผู้ชายผู้หญิงเพื่อนบอกว่าอันเนี้ยแม่เขาเจอประจำแต่ไม่เคยได้ยินเสียงเจอเดี๋ยวเจอมาคิดว่าเสียงผู้ชายผู้หญิงน่าจะเป็นเจ้าที่หรือเป็นศาลตายายของที่อยู่ข้างหน้าค่ะ
ครับ อืม อืม อืมอื
แต่
อๆๆๆ
ถ้าก็ไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรแต่เสียงเขาไม่ใช่ภาษาคนเลยฟังไม่ออกว่าเขาพูดอะไรกัน
อืม
เพราะถ้าฟังออกก็คงรู้แหละว่าเขาพูดไม่รู้จริงๆเสียงแบบเหมือนแปลกๆอ่ะ
ครับ อือฮึๆ
เป็นสำเนียงอื่นไปเลยอะค่ะ
อือฮึๆ
ประมาณนั้น แล้วก็ อ่าผู้ชายที่มาทำเสียงโห่อย่างเงี้ย
เฮ้ยอืม
ใช่เขาบอกว่า
เป็นใครครับ
เฮ้ยแกห้องข้างๆอ่ะมีพี่ผู้หญิงอยู่คนเดียวโสดนะ
อ่า
และแกก็ไม่สบายวันนี้แกลามานอน
อืม
ซึ่งทั้งชั้นอ่ะมีห้องเพื่อนกับห้องพี่ผู้หญิงคนเนี้ยแค่สองคน
อืม
ดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีผู้ชายที่ไหนมาเฮ้ยอยู่ข้างหลังมันมันบอกว่า
อืม
มันก็ได้ยินเหมือนกันแล้วตอนนั้นนะมันตกใจจนจะช็อกอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องนิ่งไว้ทั้งคือถ้าเกิดยิ่งกลัวทั้งคู่มันก็ยิ่งสติแตกอะค่ะพี่
อืม อืม ครับ
อ่าฮะก็เลยอ่ะใจดีสู้เสือไม่มีอะไร
อือฮึ
ก็เลยผ่านไปได้
อืม
นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ไปจัดสังฆทานกันเลยค่ะสองคนจัดสังฆทานทำให้เขา
ครับ ครับ อืม
แล้วพอจัดสังฆทานเสร็จปุ๊บ พาก็เลยมาเจอเรื่องต่อมาที่บ้านตัวเอง
ครับ
<laughs> เรื่องผีอำแปดขา
เออเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ครั้งหน้า
ตลกตัวเอง ใช่ใช่เดี๋ยวเก็บไว้ข้างหน้าค่ะอุ้ยเรื่องเยอะอะพี่บ้านหลังนี้แบบมาราธอนมาก
อ่าฮะเก็บไว้ครั้งหน้าบอกทีมงานผมด้วยนะว่ามีอีกเรื่องหนึ่งหรือว่าคุณช่าส่งมาใน inbox อีกทีหนึ่งมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะชื่อเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวน้องจะได้ประสานต่อไปอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ ค่ะเพราะที่ฉันส่งไปใน inbox นั้นมีสามเรื่องเลยถ้าเลือกเรื่องนี้ออกมาก่อนใช่มันจะมีเรื่องที่ไปบวชในคัมมะเราเจอดีแล้วก็เรื่องที่นี่แล้วก็เรื่องที่บ้าน
อ๋อเหรอ อ๋อ อือฮึอือฮึอือฮึได้เลยได้เลยเดี๋ยวไว้เป็นครั้งหน้า
เยอะพี่พูดที่บ้านเนี่ย10 ปีอ่ะเสาตกน้ำมัน
ผมถามเรื่องเพื่อนคนนี้หน่อยเพื่อนคนนี้ทุกวันนี้ยังอยู่ ที่แฟลตนี้ไหมฮะที่หอพักนี้ไหม
อ่าหลังจากทำบุญนั่นเขาก็รู้สึกจะได้ดีอะค่ะได้ออกไปจากที่นั่น
อ๋อ
ใช่เขาก็โอเคเลย
ผมงงว่าเขากล้าอยู่ได้ยังไงขนาดเขาเจอมาระดับนี้แล้วเป็นผม ผมไปแล้ว อืม
เขาเป็นคนไม่ค่อยกลัวค่ะเขาชอบท้าทายเดี๋ยวเนี่ย
อืม อืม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 
ชอบท้าทายแต่พอเจอแล้วเขาจริงๆหน้าเปลี่ยนสีเลย
อืมคือคนบางคนก็แปลกอ่ะชอบอะไรแปลกๆเนาะ <laughs> เออ
ใช่ค่ะเป็นชาถ้าไม่ทำนะไม่เอาไอ้ข้าวอะไรไปไหว้นะมัน
ครับ เออ
เป็นการเรียกเขาอ่ะใช่ไหม
มันเป็นการดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็เขาก็จะตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอืม
อีนี่เรียกมา สนุกอ่ะชอบ ใช่ค่ะ
อืมอืม
อันนี้กลับชอบไม่เหงา
อืมผมว่าน่าจะมีคนแบบนี้เยอะครับน่าจะมีเยอะเออคืออยู่แล้วคือบางคนไม่กลัวไง
จ้ะ
จิตใจแข็งอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าผมบอกเลยถ้าเป็นผมเนี่ยผมไปแล้วไม่เอาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอยู่ไม่ได้หรอกคือแบบแล้ว
<laughs> อยู่ไม่ได้
ยิ่งเอาเพื่อนมานอนแบบนี้ควรจะต้องเตือนเพื่อนอย่างรุนแรงเลยนะว่าแบบเฮ้ยเธอ
พี่ พี่ถ้าเกิดมันเตือนช้าช้าก็ไม่อยู่
ชาก็ไม่อยู่ใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยชาจะตาขาวบอกตรง
<laughs> เออ เออเออเออแต่นี่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณช่าเนี่ยมีเรื่องราวให้เราฟังอีก หลายเรื่องอยู่เหมือนกันเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งในครั้งหน้าเนาะคุณช่าเนาะ
อ่า ค่ะ ได้ค่ะได้
ได้เลยอายังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณช่ามากๆนะฮะที่มาร่วมเล่าประสบการณ์ของคุณช่าให้เราฟังกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับคุณช่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Hello.